ยหน้าด้วยนะคะ ดูสิคะข้าวผัดของพี่ไก่ฟ้านะคะ เช้านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่เลยนะคะ มื้อเช้าของพี่ไก่ฟ้านะคะข้าวผัดกุ้งนะคะ เอากุ้งนะคะ ลงไปข้าวผัดกุ้งค่ะ เห็นไหมคะ เหลืองอลามเลยค่ะ อร่อยอร่อยด้วยค่ะ ลองชิมรสชาติไปแล้วนะคะ นิดหน่อยนะคะ เมื่อสักครู่นี้โรยหน้าด้วยนะคะ ดูสิคะข้าวผัดของพี่ไก่ฟ้านะคะ เช้านี้นะคะเอ้ยกุ้งข้าวผัดกุ้งนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ กุ้งตัวใหญ่ๆด้วยนะคะ นี่เลย พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะโรยหน้าด้วยนะคะ ดูสิคะข้าวผัดของพี่ไก่ฟ้านะคะ เช้านี้นะคะโรยหน้าด้วยนะคะ ดูสิคะข้าวผัดของพี่ไก่ฟ้านะคะ เช้านี้นะคะ ด้วย แล้วเราก็จะเอานี่เลยค่ะ ต้นหอมนะคะ โรยลงไปเลยนะคะโรยนะขอบคุณค่ะ ข้าวผัดกุ้งของไก่ฟ้านะคะ ใส่จานได้แล้วนะคะ นี่เลย ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟค่ะไข่ด้วย แล้วเราก็จะเอานี่เลยค่ะ ต้นหอมนะคะ โรยลงไปเลยนะคะโรยหน้าด้วยนะคะ ดูสิคะข้าวผัดของพี่ไก่ฟ้านะคะ เช้านี้นะคะ ด้วย แล้วเราก็จะเอานี่เลยค่ะ ต้นหอมนะคะ โรยลงไปเลยนะคะโรยใส่ซอสแล้วนะคะก็ซอสปรุงรสน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ ใส่ผสมลงไปนะคะ แล้วก็ลงไปผัดผัดผัดคนอยู่อย่างเงี้ยค่ะโรยหน้าด้วยนะคะ ดูสิคะข้าวผัดของพี่ไก่ฟ้านะคะ เช้านี้นะคะ อยากจะรับประทานบ้างคะดูสิน่าทานไหมเหลืองอร่ามข้าวผัดกุ้งนะคะ ขอบคุณนะคะทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของไก่ฟ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่เลยนะคะ มื้อเช้าของพี่ไก่ฟ้านะคะข้าวผัดกุ้งนะคะ เอากุ้งนะคะ ลงไปหน้านะคะ นี่แหละค่ะต้นหอมโรยหน้านะคะ มีต้นหอมอย่างเดียวนั่นนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่วกันแล้วปิดไฟก่อนนะคะ ต้องปิดไฟก่อนนะคะข้าวผัดกุ้งของไก่ฟ้านะคะ ใส่จานได้แล้วนะคะ นี่เลย ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟค่ะไข่ข้าวผัดกุ้งของไก่ฟ้านะคะ ใส่จานได้แล้วนะคะ นี่เลย ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟค่ะไข่ขอบคุณค่ะ ผัดกับแครอทนะคะให้สุกนะคะแล้วก็ใส่ไข่ลงไปพอสุกค่ะ 90% นะคะแล้วก็คนผัดไปเรื่อยค่ะแล้วก็เอาข้าวที่เลยค่ะที่สุกให้ทั่วถึงกันนะคะน่าทานไหมคะเหลืองอร่ามเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะมีผักพร้อมค่ะแครอทด้วยนะคะแล้วก็จะมีต้นหอมด้วย แล้วเราก็จะเอานี่เลยค่ะต้นหอมนะคะ โรยลงไปเลยนะคะโรยนะเพราะว่าต้นหอมมันสุกง่ายโดนความร้อนก็เหี่ยวแล้วค่ะเนี่ยค่ะน่าทานไหมเอ่ย สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่เลยนะคะมื้อเช้าของพี่ไก่ฟ้านะคะข้าวผัดกุ้งนะคะเอากุ้งนะคะ ลงไปหน้านะคะนี่แหละค่ะต้นหอมโรยหน้านะคะมีต้นหอมอย่างเดียวนั่นนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่วกันแล้วปิดไฟก่อนนะคะต้องปิดไฟก่อนนะคะขอบคุณค่ะ นะคะนี่เลยเห็นไหมคะเหลืองไหมคะอร่อยอร่อยนะคะข้าวผัดกุ้งนะคะนี่ก็เสร็จแล้วนะคะเห็นไหมอร่อยอร่อยเพราะว่าต้นหอมมันสุกง่ายโดนความร้อนก็เหี่ยวแล้วค่ะเนี่ยค่ะน่าทานไหมเอ่ยโรยหน้าด้วยนะคะดูสิคะข้าวผัดของพี่ไก่ฟ้านะคะเช้านี้นะคะใส่ซอสแล้วนะคะก็ซอสปรุงรสน้ำตาลนิดหน่อยนะคะแล้วก็น้ำมันหอยนะคะใส่ผสมลงไปนะคะแล้วก็ลงไปผัดผัดผัดคนอยู่อย่างเงี้ยค่ะให้ด้วย แล้วเราก็จะเอานี่เลยค่ะต้นหอมนะคะ โรยลงไปเลยนะคะโรยเนยกุ้งข้าวผัดกุ้งนะคะอร่อยอร่อยนะคะกุ้งตัวใหญ่ๆด้วยนะคะนี่เลย พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะนี่นะคะนี่เลยเห็นไหมคะเหลืองไหมคะอร่อยอร่อยนะคะข้าวผัดกุ้งนะคะนี่ก็เสร็จแล้วนะคะเห็นไหมอร่อยอร่อยใส่ซอสแล้วนะคะก็ซอสปรุงรสน้ำตาลนิดหน่อยนะคะแล้วก็น้ำมันหอยนะคะใส่ผสมลงไปนะคะแล้วก็ลงไปผัดผัดผัดคนอยู่อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าต้นหอมมันสุกง่ายโดนความร้อนก็เหี่ยวแล้วค่ะเนี่ยค่ะน่าทานไหมเอ่ยข้าวผัดกุ้งของไก่ฟ้านะคะ ใส่จานได้แล้วนะคะนี่เลยตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟค่ะใครใส่ซอสแล้วนะคะก็ซอสปรุงรสน้ำตาลนิดหน่อยนะคะแล้วก็น้ำมันหอยนะคะใส่ผสมลงไปนะคะแล้วก็ลงไปผัดผัดผัดคนอยู่อย่างเงี้ยค่ะให้โรยหน้าด้วยนะคะดูสิคะข้าวผัดของพี่ไก่ฟ้านะคะเช้านี้นะคะข้าวผัดกุ้งของไก่ฟ้านะคะ ใส่จานได้แล้วนะคะนี่เลยตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟค่ะไข่โรยหน้าด้วยนะคะดูสิคะข้าวผัดของพี่ไก่ฟ้านะคะเช้านี้นะคะด้วย แล้วเราก็จะเอานี่เลยค่ะต้นหอมนะคะ โรยลงไปเลยนะคะโรยนะคะนี่เลยเห็นไหมคะเหลืองไหมคะอร่อยอร่อยนะคะข้าวผัดกุ้งนะคะนี่ก็เสร็จแล้วนะคะเห็นไหมอร่อยอร่อยหน้านะคะนี่แหละค่ะต้นหอมโรยหน้านะคะมีต้นหอมอย่างเดียวนั่นนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่วกันแล้วปิดไฟก่อนนะคะต้องปิดไฟก่อนนะคะหน้านะคะนี่แหละค่ะต้นหอมโรยหน้านะคะมีต้นหอมอย่างเดียวนั่นนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่วกันแล้วปิดไฟก่อนนะคะต้องปิดไฟก่อนนะคะอยากจะรับประทานบ้างคะดูสิน่าทานไหมเหลืองอร่ามข้าวผัดกุ้งนะคะขอบคุณนะคะทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของไก่ฟ้าอยากจะรับประทานบ้างคะดูสิน่าทานไหมเหลืองอร่ามข้าวผัดกุ้งนะคะขอบคุณนะคะทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของไก่ฟ้าอยากจะรับประทานบ้างคะดูสิน่าทานไหมเหลืองอร่ามข้าวผัดกุ้งนะคะขอบคุณนะคะทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของไก่ฟ้าอยากจะรับประทานบ้างคะดูสิน่าทานไหมเหลืองอร่ามข้าวผัดกุ้งนะคะขอบคุณนะคะทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของไก่ฟ้าเพราะว่าต้นหอมมันสุกง่ายโดนความร้อนก็เหี่ยวแล้วค่ะเนี่ยค่ะน่าทานไหมด้วย แล้วเราก็จะเอานี่เลยค่ะต้นหอมนะคะ โรยลงไปเลยนะคะโรยอยากจะรับประทานบ้างคะดูสิน่าทานไหมเหลืองอร่ามข้าวผัดกุ้งนะคะขอบคุณนะคะทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของไก่ฟ้าเลยกุ้งข้าวผัดกุ้งนะคะอร่อยอร่อยนะคะกุ้งตัวใหญ่ๆด้วยนะคะนี่เลย พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพราะว่าต้นหอมมันสุกง่ายโดนความร้อนก็เหี่ยวแล้วค่ะเนี่ยค่ะน่าทานไหมเพราะว่าต้นหอมมันสุกง่ายโดนความร้อนก็เหี่ยวแล้วค่ะเนี่ยค่ะน่าทานไหม นะคะนี่เลยเห็นไหมคะเหลืองไหมคะอร่อยอร่อยนะคะข้าวผัดกุ้งนะคะนี่ก็เสร็จแล้วนะคะเห็นไหมอร่อยอร่อยข้าวผัดกุ้งค่ะเห็นไหมคะ เหลืองอร่ามเลยค่ะอร่อยอร่อยด้วยค่ะลองชิมรสชาติไปแล้วนะคะนิดหน่อยนะคะเมื่อสักครู่นี้ขอบคุณค่ะ ข้าวผัดกุ้งของไก่ฟ้านะคะ ใส่จานได้แล้วนะคะนี่เลยตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟค่ะไข่เอ่ยกุ้งข้าวผัดกุ้งนะคะอร่อยอร่อยนะคะกุ้งตัวใหญ่ๆด้วยนะคะนี่เลย พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเอ้ยกุ้งข้าวผัดกุ้งนะคะอร่อยอร่อยนะคะกุ้งตัวใหญ่ๆด้วยนะคะนี่เลย พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะด้วย แล้วเราก็จะเอานี่เลยค่ะต้นหอมนะคะ โรยลงไปเลยนะคะโรยนะข้าวผัดกุ้งค่ะเห็นไหมคะ เหลืองอร่ามเลยค่ะอร่อยอร่อยด้วยค่ะลองชิมรสชาติไปแล้วนะคะนิดหน่อยนะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะนี่เลยเห็นไหมคะเหลืองไหมคะอร่อยอร่อยนะคะข้าวผัดกุ้งนะคะนี่ก็เสร็จแล้วนะคะเห็นไหมอร่อยอร่อย สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่เลยนะคะมื้อเช้าของพี่ไก่ฟ้านะคะข้าวผัดกุ้งนะคะเอากุ้งนะคะ ลงไปข้าวผัดกุ้งของไก่ฟ้านะคะ ใส่จานได้แล้วนะคะนี่เลยตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่เลยนะคะมื้อเช้าของพี่ไก่ฟ้านะคะข้าวผัดกุ้งนะคะเอากุ้งนะคะ ลงไปใส่ซอสแล้วนะคะก็ซอสปรุงรสน้ำตาลนิดหน่อยนะคะแล้วก็น้ำมันหอยนะคะใส่ผสมลงไปนะคะแล้วก็ลงไปผัดผัดผัดคนอยู่อย่างเงี้ยค่ะให้นะคะนี่เลยเห็นไหมคะเหลืองไหมคะอร่อยอร่อยนะคะข้าวผัดกุ้งนะคะนี่ก็เสร็จแล้วนะคะเห็นไหมอร่อยอร่อย สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่เลยนะคะมื้อเช้าของพี่ไก่ฟ้านะคะข้าวผัดกุ้งนะคะเอากุ้งนะคะ ลงไปหน้านะคะนี่แหละค่ะต้นหอมโรยหน้านะคะมีต้นหอมอย่างเดียวนั่นนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่วกันแล้วปิดไฟก่อนนะคะต้องปิดไฟก่อนนะคะสุกให้ทั่วถึงกันนะคะน่าทานไหมคะเหลืองอร่ามเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะมีผักพร้อมค่ะแครอทด้วยนะคะ